เปิดตัวที่ไทยแล้ว Redmi สิบสาม เอ็กซ์ ในราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ล่าสุดทาง Xiaomi ได้ประกาศเปิดตัวพร้อมวางจำหน่ายสมาร์ทโฟน Redmi สิบสาม เอ็กซ์ รุ่นใหม่ในตลาดประเทศไทยแล้วครับ โดยมีสเปคคล้ายกับ Redmi สิบสาม สี่จี ของปีที่แล้ว แต่มีดีไซน์ที่ได้รับการอัปเดตเหมือนกับ Redmi Note สิบสี่ Series มากขึ้นครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดเจ็ดเก้า นิ้ว Full เอช ดี Plus ไอ พี เอส แอล ซี ดี มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ใช้ชิป MediaTek Helio จี เก้าสิบเอ็ด Ultra จี พี ยู เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ให้แรมมาที่แปด กิก ส่วนรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก รองรับ micro SD card บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย HyperOS ให้กล้องหลัง สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดแปด เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดห้า รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีเลือกหมด สอง สีคือ Midnight Black และ Slick Blue ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ สมาร์ทโฟน Redmi สิบสาม เอ็กซ์ วางจำหน่ายในไทยแล้วในราคา สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยสิบหก กิก พร้อมรับฟรี Redmi Buds หก Play Black มูลค่า สามร้อยห้าสิบเก้า บาท สินค้ามีจำนวนจำกัดสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง เจ็ด เมษายนนี้เท่านั้นครับ